สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเพื่อนบ้านของไทยสักนิดหนึ่งนอกจากทางกัมพูชาก็ยังมีลาวนะครับที่อาจจะมีความขัดแย้งกับเรา คือหลายคนก็มองว่าไทยกับลาวเนี่ยอาจจะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องแต่ลาวบางคนไม่ไม่ทราบว่ามากน้อยแค่ไหนอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาก็คงไม่ชอบไทยแหละ แล้วก็บอกว่าไทยเนี่ยก็คือทำให้ลาวเงินเฟ้อ <laughs> เพราะว่า ทางลาวนำสินค้าไทยไปแล้วก็คนลาวก็ซื้อนะครับทำให้เงินเฟ้อแต่อย่างที่นะครับว่าพอมี เซเว่นอีเลฟเว่น สาขาแรกที่ประเทศลาวก็ดันมีวิธีเปิดกันใหญ่โตแล้วคนลาวก็แห่กันไปซื้อซะอย่างนั้นนะครับแหมจริงๆถ้าเกิดบอกว่า ไทยทำลาวเงินเฟ้อเนี่ยก็ไม่สมควรไปอุดหนุนหรืออะไรนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบนะครับมีการเปิด เซเว่นอีเลฟเว่น เมื่อไม่นานนี้เอง ถ้าจะไม่ผิดก็เหมือนวันสองวันก่อนนะครับโอ้โหพิธีเปิดนี่ใหญ่โตเอาผู้หลักผู้ใหญ่มากันเต็มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าคนเนี่ยเข้าไปจับจ่ายใช้สอยกันทีเดียว จริงๆต้องบอกว่าสินค้าไทยราคาถูกด้วยพอมี เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็เข้าทางครับไปซื้อของ การที่คนลาวมาบอกว่าโอ้ย ทางไทยเนี่ยเอาสินค้าไปขายแล้วคนลาวซื้อของของไทยแล้วทำให้เงินเฟ้อมันไม่น่าจะใช่นะครับต้องมีการให้ข้อมูลที่ถูกต้องว่าเพราะอะไรกันแน่ จริงๆแล้วต้องบอกว่าปัญหาเรื่องเงินเฟ้อหรืออะไรไม่น่าจะเกี่ยวกับไทยเลยคือทางฝั่งไทยเขาก็วิเคราะห์นะจริงๆมันน่าจะเกิดจากจีนมากกว่าหรือเปล่าเพราะว่าจีนเนี่ยไปเอาทรัพยากรในประเทศของลาวเยอะเลย <laughs> เหมือนกับว่าคิดสั้นไปติดกับดักหนี้จากประเทศจีนตอนนี้ก็แก้ยากแล้วก็ว่ากันไปแล้วตอนนี้โดนคนไทยบุกก็คือทางแบรนด์ของไทยนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น ซึ่งไม่ทราบว่า ไปในนามของคนไทยไปเองก็คือทาง ซี พี ไปลงทุนเองหรือว่ามีการซื้อแฟรนไชส์ไปหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นว่า <laughs> เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับคนลาวคงรู้จักดีแหละมาก็มาซื้อซื้อซื้อพอมามีในเมืองในเมืองตนในประเทศลาวก็โอ้โหได้รับความนิยมถึงขนาดมีพิธีใหญ่โตเลยทีเดียวผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีการไปทำพิธีเปิดด้วย เนี่ยครับเขาก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันก็จะมีแบรนด์ไทยเยอะนะครับไม่ทราบว่ามีแบรนด์ลาวหรือเปล่าที่ขายในเซเว่น คนก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันเยอะครับ แน่นอนนะว่าเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางไทยอยู่แล้วล่ะ <laughs> น่าจะเป็นจุดอื่นมากกว่าที่เขาก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยถ้าตั้งใจจะบริหารประเทศหรือพัฒนาประเทศจริงมันต้องมีทางออกที่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะแบบว่ามีเรื่องของนอกในอะไรเยอะแยะทำให้ก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็น ติดกับดักของทางจีน <laughs> ซึ่งจีนเนี่ยแน่นอนก็ก็คือจีนจะเห็นว่าเขาก็เข้ามาในอาเซียนเยอะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามแม้แต่ประเทศไทยนะครับเราต้องระวังเยอะๆคือถ้าเป็นคนจีนทั่วๆไปเนี่ยเขาคงอยากจะมาเที่ยวไทยหรืออยากมาเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้แหละแต่ว่าในระดับของพวกที่เป็นนักธุรกิจหรือพวกสีเทาเนี่ยการที่เข้ามาเนี่ยเขาก็หวังประโยชน์ประโยชน์อยู่แล้ว จริงๆต้องบอกว่าคนจีนจริงๆชอบเมืองไทยนะครับแต่เรื่องของนักลงทุนเขาจะคิดอีกแบบหนึ่งมาเรียกว่ามา ก็คือเป็นพวกสีเทาโดยเฉพาะเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ